สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังรับฟังถ้อยคำหนุนใจและเสริมสร้าง จากพระวจนะพระเจ้า ในซีรีส์ ต้องแบบนี้พระเจ้าจะอวยพร ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะครับ หัวข้อในตอนนี้ก็คือ สับสวิตช์ยีนจากโหมดอักเสบไปสู่โหมดซ่อมแซม ด้วยสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ พี่น้องที่รักครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้บ้างไหมครับ คุณพยายามดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนหลับนอนตามเวลา และพยายามคิดบวกไม่คิดลบ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็ยังรู้สึกเหมือนหมดไฟ ป่วยง่าย เครียดง่าย เหนื่อยง่าย มันดูเหมือนร่างกายไม่ยอมจะร่วมมือกับคุณเลยนะครับ คุณรู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์สมัยนี้กำลังตื่นเต้นกับการค้นพบศาสตร์ใหม่ที่เรียกว่า Epigenetic Epigenetic เป็นการค้นพบว่าเจ้าความคิดและอารมณ์จิตใจของคนนี้ มันสามารถส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลง ร่างกายของคุณไปถึงระดับเซลล์โครโมโซมและ DNA เลยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าไอ้เจ้าความคิดอารมณ์จิตใจของคุณ มันสามารถที่จะเปิดหรือปิดสวิตช์ของยีนบางตัวในร่างกายของคุณได้เลย คุณรู้ไหมครับว่าร่างกายของคุณมียีนที่สำคัญอยู่หลายตัวนะครับ และจะมียีนตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์ที่เรียกว่าสวิตช์อักเสบ และมียีนอีกตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็นสวิตช์ซ่อมแซมด้วยนะครับ แต่พี่น้องครับยังไงก็ตามเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผู้เชื่อในพระเจ้าเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อ สองสามพัน ปีก่อนนั้น คัมภีร์ไบเบิลก็ได้เปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นไว้แล้วว่าชีวิตสันติสุขและสุขภาพของร่างกายที่สมบูรณ์นั้น มันไม่ได้เริ่มต้นที่ยีนโครโมโซมหรือ DNA ที่เป็นกรรมพันธุ์ติดตัวคุณมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ แต่ว่ามันเริ่มต้นจากไหนครับ เจ้ายีนโครโมโซมหรือ DNA มันเริ่มต้นที่พระเจ้า ซึ่งเป็นผู้ทรงสร้างร่างกายของคุณนั่นเองแหละครับ คุณรู้ไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ในยุค เอ ไอ นี้ก็ได้ใช้ เอ ไอ แล้วค้นพบว่าความเครียดสะสมเรื้อรัง ที่อยู่ในอารมณ์จิตใจของคุณนั้น มันเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับ ที่คอยหลั่งฮอร์โมนที่มาสั่งเปิดสวิตช์อักเสบ แล้วก็ปิดสวิตช์ซ่อมแซมในร่างกายของคุณ แล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็จะทำให้คุณเจ็บป่วยง่าย หรือแก่ชราอย่างรวดเร็วกว่าปกตินะครับ ถ้า คุณไม่อยากจะเจ็บป่วยหรือแก่ชราง่ายๆ ก็จะต้องฟังคลิปนี้ไปจนจบเลยนะครับ พี่น้องที่รัก นี่ก็เป็นการค้นพบทางชีววิทยาที่น่าทึ่งที่สุดนะครับ ซึ่ง ยืนยันถึงการออกแบบอันอัจฉริยะของพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงออกแบบให้ร่างกายของมนุษย์ มีโหมดต่อสู้และโหมดหนีนะครับ เพื่อใช้ในยามเผชิญอันตรายจริงๆ แต่พระองค์ไม่ได้ออกแบบให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในโหมดนั้นตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ปัญหาก็คือ โลกในยุคนี้ตกอยู่ในความบาปทวีมากมายขึ้นกว่ายุคหลายพันปีก่อน นั่นก็เพราะความเจริญทางวัตถุ มันทำให้ชีวิตเราก็มีความซับซ้อนมากขึ้นกว่าสมัยโบราณมากเลยนะครับ สมัยนี้เราจะมีภัยคุกคามหลายด้านมาก ซึ่งส่งผลให้เราก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว วิตกกังวล เคร่งเครียด และต้องต่อสู้กับแรงกดดันในหลายๆด้านอย่างต่อเนื่อง สภาพอารมณ์จิตใจแบบนี้นี่แหละครับ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของคุณ คุณรู้ไหมครับว่า ความเครียดสะสมต่อเนื่องทุกๆวัน มันจะทำให้คุณอยู่ในโหมดลบ โหมดสู้รบ โหมดต่อสู้ตลอดเวลา และมันก็เป็นผลให้เจ้ายีนที่ทำหน้าที่สวิตช์อักเสบ มันก็เปิดทำงานตลอดนะครับ แล้วร่างกายของคุณจึงไม่มีโอกาสได้เข้าสู่โหมดซ่อมแซมเลย การอักเสบนี้เกิดขึ้นได้ที่ไหนบ้างครับ มันเกิดขึ้นได้ ในระดับเส้นเลือดเล็กๆทั่วร่างกายคุณเลยนะครับ การอักเสบเกิดขึ้นภายในเซลล์ ในโครโมโซมใน DNA ของคุณเลย การอักเสบ ลุกลามไปถึงอวัยวะต่างๆภายใน แม้กระทั่งสมองของคุณก็อักเสบได้ด้วย อันเนื่องมาจากไอ้เจ้ายีนที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ อักเสบนี่แหละครับที่มันเปิดทำงานตลอดเวลานั่นเอง แล้วคุณจะสับสวิตช์จากโหมดอักเสบไปสู่โหมดซ่อมแซมได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ทางจิต หรือผู้นำด้านจิตวิญญาณในยุคนี้หลายๆท่าน เสนอทางออก ด้วยเทคนิคต่างๆมากมาย เช่น การฝึกสมาธิโดยจดจ่อกับลมหายใจเข้าออก เพื่อส่งสัญญาณให้ร่างกายผ่อนคลายจากความเครียด เพราะความเครียดความกดดัน มันทำให้เกิดการอักเสบของ เลือด ของ DNA โครโมโซม และอวัยวะต่างๆทั่วร่างกายนั่นเองแหละครับ แต่ว่า วิธีของคริสเตียนเรา เราไม่ได้ใช้เทคนิคการสลายความเครียดด้วยการนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือผ่อนคลายความเครียด ด้วยการดูหนังฟังเพลงเล่นกีฬา แต่ว่า วิธีของคริสเตียนเราคือ หันมาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเป็นส่วนตัวกับพระเจ้าแทนนะครับ พระเจ้าไม่ได้ให้คุณพึ่งพากำลังตัวคุณเอง ในการสร้างความสงบและผ่อนคลายอารมณ์จิตใจ ด้วยเทคนิคต่างๆ แต่พระองค์ ประทานสันติสุขของพระองค์ให้แก่คุณเป็นของขวัญนะครับ เมื่อคุณหันมาสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดสนิทสนมกับพระองค์ ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อ หกถึงเจ็ด เป็นกุญแจที่ปลดล็อกทุกสิ่งเลยนะครับ ก็มีเขียนไว้ว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลทุกสิ่งที่พวกท่านปรารถนาต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้า ที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองอารมณ์ความคิดจิตใจของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ เห็นไหมครับพี่น้อง วิธีของคริสเตียนนั้นไม่ใช่พยายามบังคับตัวเองว่า จงอย่าคิด จงอย่าฟุ้งซ่าน จงควบคุมตัวเองไม่ให้คิดลบ จงอย่ากระวนกระวาย คือไม่ใช่พยายามทำด้วยตัวเองโดยฝึกสติหรือฝึกสมาธินะครับ วิธีของคริสเตียน ไม่ใช่การจดจ่ออยู่กับลมหายใจเข้าออก หรือการเล่นโยคะ หรือภาวนายุบหนอพองหนอ คือวิธีการเหล่านี้ มันก็ดีนะครับ ไม่ได้ผิดอะไร มันก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ แต่ว่า มันเป็นการพึ่งตัวเอง แล้วคุณก็ไม่ได้ฝึกที่จะพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเลย แต่วิธีของคริสเตียนเราคือ การทูลขอทุกสิ่งต่อพระเจ้า พร้อมกับขอบพระคุณนะครับ ดังนั้น ผลลัพธ์มันจึงไม่ใช่แค่ความสงบชั่วคราวประเดี๋ยวประดาว แต่ว่า สันติสุขของพระเจ้า ซึ่งเป็นเหมือนทหาร ก็จะมาคุ้มครองความคิดจิตใจของคุณ ไม่ให้เคร่งเครียดกดดันนั่นเอง สันติสุขที่เหนือธรรมชาติของพระเจ้านี่เองแหละครับ เป็นสัญญาณที่ทรงพลังที่สุด ซึ่งส่งออกไปบอกกับเซลล์ทุกเซลล์ บอกกับยีนทุกตัวในร่างกายของคุณว่า ทุกอย่างปลอดภัยดี ไม่มีอะไรน่าหวาดกลัววิตกกังวล พระเจ้ารักฉัน พระองค์กำลังดูแลชีวิตฉัน ฉันมีสันติสุขในพระเจ้าแล้ว เจ้ายีนทั้งหลายของฉัน จงปิดสวิตช์ อักเสบซะ แล้วเปิดสวิตช์เข้าสู่โหมดซ่อมแซมได้เลย ดังนั้นพี่น้องที่รัก คุณไม่ได้มีหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ ที่จะต้องคอยเขียนโค้ดสั่ง อวัยวะในร่างกายตัวคุณเอง หรือสั่งเจ้ายีน DNA ของคุณ ให้สงบลง ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้น คุณไม่ใช่แบบนั้น ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณต้องเป็นแบบนี้ คุณมีสิทธิพิเศษสูงกว่านั้นนะครับ ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าก็มีเขียนไว้ว่า ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่ในท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง ร่างกายของคริสเตียนไม่ใช่แค่เครื่องจักรชีวภาพ แต่ว่าเป็นถึงที่ประทับของพระเจ้าเลยนะครับ ดังนั้นการดูแลร่างกายมันจึงไม่ใช่แค่ดูแลสุขภาพ แต่มันเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ภายในตัวคุณเลยนะครับ คราวนี้ก็มาถึงคำถามที่ว่า แล้วฉันจะต้องดำเนินชีวิตในสันติสุขของพระเจ้าได้อย่างไร ประการแรกให้คุณเริ่มต้นทุกเช้าวันใหม่ด้วยการมอบถวายครับ มันไม่ใช่การพยายามควบคุมความเคร่งเครียดวิตกกังวล แต่เป็นการมอบถวายความเคร่งเครียดวิตกกังวลทั้งหมดนั้นให้กับพระเจ้าแทนครับ ในหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ดก็หนุนใจพวกเราว่า จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่าน เห็นไหมครับพี่น้อง คุณจะหายจากความกระวนกระวาย เมื่อไหร่ครับ ก็เมื่อคุณตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า พระเจ้าทรงห่วงใยชีวิตคุณนะครับ คุณตระหนักตลอดเวลาจนมันหยั่งรากลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกของคุณเลยนะครับว่าพระเจ้าทรงรักและห่วงใยชีวิตคุณ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว แต่พระเจ้าทรงอยู่กับคุณ และเป็นห่วงคุณในทุกรายละเอียดของชีวิตคุณ เปรียบง่ายๆคล้ายๆอะไร มันก็คล้ายๆเวลาคุณเป็นเด็ก คุณก็ตระหนักรับรู้ตลอดเวลาว่า พ่อแม่รักและห่วงใยคุณ มันจึงทำให้คุณไม่รู้สึกกระวนกระวายหวาดกลัวกับเรื่องใดๆเลย ดังนั้นตอนที่เราเป็นเด็กกัน เรามักจะมีความรู้สึกนี้และมันทำให้เรานอนหลับง่ายๆ แล้วก็หลับลึกอย่างมีความสุข ก็เพราะมั่นใจว่าพ่อแม่รักและเป็นห่วงเรานั่นเอง ในภาวะอารมณ์จิตใจที่มีสันติสุขแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายคุณ ไอ้เจ้ายีนที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์อักเสบ มันก็จะปิดทำงาน และร่างกายจะเปิดสวิตช์ซ่อมแซมขึ้นมาแทน ยีนที่ทำหน้าที่ซ่อมแซม มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ ประการที่สอง โลกนี้สอนให้คุณพยายามนั่งสมาธิทำจิตให้ว่าง พยายามควบคุมความคิดตัวเองไม่ให้ฟุ้งซ่าน หมายถึงพยายามหยุดตัวเองไม่ให้คิดนั่นคิดนี่ และพยายามทำให้สมองว่างเปล่าแบงๆ แล้วก็จะมีสันติสุข ซึ่งมันก็ได้ผลแบบชาวโลกนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่วิธีของคริสเตียนเราเลย แล้วคริสเตียนต้องเป็นแบบไหนสำหรับคริสเตียนเราเราต้องทำอย่างไรพี่น้องที่รัก คริสเตียนเราจะไม่ได้ปล่อยให้สมองว่างเปล่าแบงๆนะครับ แต่ว่าเราจะเติมความคิดอารมณ์จิตใจของเราด้วยพระสัญญาของพระเจ้าแทนนะครับ ในโคโลสีบทที่สามข้อสอง บอกเราว่า จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน ไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนแผ่นดินโลก เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้หมายถึงอะไร การเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบน มันก็หมายถึง การที่คุณจดจ่อความคิดของคุณ เป็นความคิดที่มาจากสวรรค์ หรือมาจากพระเจ้าแทนนะครับ ไม่ใช่ เติมตัวเองด้วยความคิดจากแผ่นดินโลก ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้สึกเครียดกดดัน เพราะหมกมุ่นกับความคิดแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง ที่คุณคิดไม่ตกว่าจะแก้อย่างไร มันอาจจะเป็นปัญหาหนี้สิน หรือปัญหาความสัมพันธ์ ถ้าเป็นชาวโลก เขาจะสอนให้คุณฝึกสมาธิ ทำสมองให้แบงแบงว่างเปล่า แล้วจิตใจจะสงบลง หายเครียด แต่สำหรับคริสเตียนเรา เราไม่ได้ทำแบบนั้น คริสเตียนทำแบบไหนครับ เราไม่ได้ทำให้สมองแบงแบงว่างเปล่า แต่เราเติมสมองของเราด้วยพระสัญญาของพระเจ้าเข้าไปแทนตลอดเวลา เช่น ภาวนาถ้อยคำพระเจ้าที่ว่า พระเจ้ารักฉัน พระเจ้าห่วงใยฉัน พระเจ้าจะช่วยฉันก้าวผ่านปัญหานี้ไปได้ แล้วก็ปล่อยวาง ไม่ไปคิดต่อว่าตัวคุณจะแก้ปัญหาอย่างไร เดี๋ยวภาวนาไปเรื่อยๆ เติมสมองของคุณด้วยพระสัญญานี้ของพระเจ้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทางออกจะมาเอง มันคล้ายๆเด็กเล็กๆ ที่เอาปัญหามาบอกพ่อแม่ แล้วเขาก็นอนหลับได้อย่างสบายใจ เพราะวางใจในความรักความห่วงใยของพ่อแม่ที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา หรือว่า คุณอาจจะเติมสมองของคุณ ไม่ให้แบงแบงว่างเปล่า ด้วยการภาวนาพระสัญญาของพระเจ้าทำนองว่า ฉันเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังฉัน พี่น้องที่รัก นี่ก็เป็นการเติมสมองของคุณให้เต็มล้นด้วยถ้อยคำเชิงบวกจากพระสัญญาของพระเจ้าในไบเบิล ซึ่งถ้าคุณภาวนาไปด้วยความเชื่อวางใจในพระเจ้า จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คุณก็จะมีสันติสุขลึกๆ ซึ่ง สันติสุขนี้มันส่งสัญญาณไปยังยีนที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์อักเสบให้ปิดตัวลง และยีนที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ซ่อมแซมเปิดขึ้นมาแทน แล้วมันทำให้คุณหลับไปอย่างสันติสุขไม่เคร่งเครียดวิตกกังวลหวาดกลัวอะไร ร่างกายของคุณมันก็จะซ่อมแซมตัวเอง เซลล์ไหนอวัยวะไหนที่อักเสบหรือสึกหรอ ก็จะถูกซ่อมแซมโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งมันก็เป็นกลไกชะลอความเจ็บป่วยและชะลอความแก่ชราของคุณอย่างได้ผลที่สุดเลยนะครับ ประการที่สาม ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร จะดีหรือจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม ให้คุณเลือกที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เพราะอะไรครับ เพราะ การขอบพระคุณ จะมีพลังทำลายอำนาจของความหวาดกลัว ความวิตกกังวลเคร่งเครียดที่จู่โจมคุณได้อย่างชะงัดเลยนะครับ ให้คุณฝึกที่จะขอบพระคุณในทุกเรื่อง ตื่นมาปั๊บก็พูดขอบคุณพระเจ้าเลยทันทีทำนองว่า ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกยังมีลมหายใจในวันนี้ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกมีเรี่ยวแรงลุกจากเตียงไม่เป็นอัมพาต แล้วคุณก็มองซ้ายมองขวา ขอบคุณพระเจ้าที่มีห้องนอนที่หลับสบาย ขอบคุณพระเจ้า ที่มีเตียงนอนมีหมอนมีผ้าห่มดีๆ ขอบคุณพระเจ้า ที่ฝนตกพรำๆอากาศเย็นสบาย ก็ให้คุณขอบคุณพระเจ้าไปเรื่อยๆนะครับ ทำแบบนี้มันจะเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพระเจ้าได้อย่างสนิทสนมวิธีหนึ่ง และเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เจ้าสันติสุขที่เกินความเข้าใจนี้ มันก็จะหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของคุณ โดยใครครับ ก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ในตัวคุณนั่นเอง พระองค์ก็จะส่งสันติสุขของพระเจ้าให้ท่วมท้นเข้ามาในจิตใจของคุณ เมื่อคุณทำบ่อยๆ คุณก็จะย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กวัยรุ่นได้ง่ายๆเลยนะครับ ยีนอักเสบจะถูกปิดตัวลง และยีนซ่อมแซม จะเปิดขึ้นทำงานแทนนั่นเอง พี่น้องที่รักครับ คุณไม่ใช่เหยื่อของยีนหรือโครโมโซมพันธุกรรม DNA ที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะครับ และคุณก็ไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์รอบข้างด้วย ถ้าคุณเป็นคริสเตียน ตอนนี้ คุณมีตัวตนใหม่แล้วนะครับ คุณถูกสร้างใหม่หมดแล้ว คุณเป็นบุตรสุดที่รักของพระเจ้าแล้ว พระองค์เป็นแหล่งที่มาของสันติสุขและชีวิตที่ล่าเริงเบิกบานของคุณ ดังนั้น พลังในการเปลี่ยนแปลงสุขภาพร่างกายและจิตใจของคุณ มันไม่ได้มาจากการแฮกระบบร่างกายหรือ DNA ด้วยเทคนิคของมนุษย์ แต่มาจากการตระหนักถึงความรักและความห่วงใยของพระเจ้า ที่มีต่อคุณอย่างลึกซึ้งถึงจิตใต้สำนึก และการเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าอย่างมั่นคง แล้วขอบพระคุณในทุกสิ่งที่ได้รับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ สันติสุขของพระเจ้าก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่จิตใจของคุณ โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ข้างในตัวคุณนั่นเอง คุณจะได้รับพระคุณที่ได้รับเปล่าๆซึ่งพระองค์ประทานให้ในฐานะที่เป็นบุตรของพระองค์นะครับ พี่น้องที่รัก ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยล้า ถ้าคุณกำลังรู้สึกเคร่งเครียด ถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายกำลังทรยศคุณ คุณรู้สึกเหมือนคนแก่ชราไร้เรี่ยวแรงหรือเบื่อโลก ผมอยากจะหนุนใจให้คุณ หยุดพยายามดิ้นรนต่อสู้ด้วยกำลังตัวเอง แล้วหันมาสร้างความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้า ด้วยความเชื่อวางใจในพระองค์ ในฐานะที่เป็นบุตรของพระองค์แทนนะครับ ให้คุณมอบถวายความวิตกกังวลทุกอย่างของคุณไว้กับพระองค์ ราวกับเด็กเล็กๆที่วางใจพ่อแม่ และให้คุณเติมความคิดในสมองของคุณ อย่าปล่อยให้สมองของคุณเต็มไปด้วยความคิดลบ และก็อย่าปล่อยให้สมองของคุณแบงแบงว่างเปล่า แต่จงเติมสมองของคุณด้วยพระสัญญามากมายของพระองค์ และให้คุณฝึกที่จะขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อคุณอย่างไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ ไม่เพียงแต่จะคุ้มครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณ แต่จะนำการเยียวยาและการฟื้นฟูมาสู่เซลล์ ยีนและ DNA ของคุณอีกด้วย คุณจะหายจากความเจ็บป่วย และจะชะลอความแก่ชราได้อีกด้วยนะครับ เอาละครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสันติสุข ลูกขอสารภาพว่าบ่อยครั้งลูกพยายามแบกภาระและความวิตกกังวลไว้ด้วยตัวเอง จงมันส่งผลร้ายทั้งต่อจิตใจและต่อสุขภาพร่างกายของลูก วันนี้ลูกขอเลือกที่จะมอบความกระวนกระวายทั้งหมดไว้ที่แทบพระบาทของพระองค์ และทูลขอสันติสุขที่เกินความเข้าใจจากพระองค์ ให้เข้ามาคุ้มครองจิตใจ ความคิดและร่างกายของลูกแทน ขอให้ร่างกายของลูกเป็นวิหารที่บริสุทธิ์และถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ